สวัสดีชาวราศีธนูทุกคนทุกท่านค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ชาวราศีธนูในช่วงเดือน มกราคมเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะช่อง channel อาจารย์ปัดดูดวงไพ่ทาโร่ค่ะ ช่องนี้ทำให้ทุกคนทุกท่านได้รู้สึกเหมือนดูดวงเป็นการส่วนตัว เพราะเราจะนำคำถามยอดฮิตมาตอบให้กับทุกคนทุกท่านด้วย เดี๋ยวดูซิว่านะคะ ในพลังงานไพ่ใบแรกของชาวราศีธนูในช่วงเดือนมกราคมนี้ พลังงานไพ่ของคุณเป็นอะไร คุณได้ไพ่ Temperance เลยจ้ะ Temperance เป็นพลังงานไพ่ที่เป็นของชาวราศีธนูอยู่แล้วนะนะเหมาะมากกับการที่จะไปทำบุญไปไหว้พระไปขอพรนะคะ ไปไหว้เทวดาประจำตน ไปทำบุญให้เทวดาประจำตนนะคะและรวมถึง Temperance ส่งผลในลักษณะคือได้รับพรจากเทวดา การพบเจอใครที่เข้ามาศึกษามาดูใจมีคนเก่าๆกลับมา เป็นเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ถ้าเป็นเรื่องของความรักแปลว่ามันจะปรับความสมดุล ปรับความเข้าใจกลับมาศึกษาดูใจ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ไม่ชัดเจนก็จะชัดเจนแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูที่คุณเข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้ค่ะ คุณได้พลังงานไพ่ของ Temperance นะถ้าใครถามว่าคนที่จะเจอคนที่จะกลับมาเนี่ยมีพลังงานในเรื่องของการที่คุณไปทำแต้มบุญร่วมกันมา อันนี้ปัดบอกเลยว่าว่าใช่ โดยเฉพาะการไปทำบุญในลักษณะเกี่ยวข้องกับน้ำปล่อยสัตว์ปล่อยปลานะทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันแบบนี้นะโมเมนต์แบบนี้กลับมาได้แน่นอนอ่ะเดี๋ยวดูซิว่านะคะ ชาวราศีธนูพลังงานไพ่ของคุณในช่วงเดือนมกราคมนี้การที่คุณได้ไพ่ Temperance ค่ะมันหมายถึงการกลับมาด้วยจริงๆหรือเปล่าคุณได้ไพ่ใบลาเป็น judgment เลย judgment แปลว่าวิบากกรรมบุญทำกรรมแต่งทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแปลว่าคนจะกลับมาในความสัมพันธ์ใครที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์หรือเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นของชาวราศีธนูในช่วงเดือนมกราคมนี้มีพลังงานของบุญทำกรรมแต่งคอยขีดเขียนโชคชะตาของคุณจะต้องได้เจอในรูปแบบของทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วไพ่เป็นอัศวินถือเหรียญค่ะชอบถูกตั้งคำถามในโมเมนต์เกี่ยวข้องจะมีใครมาหาไหมมีใครเดินทางมาไหมมีใครจะกลับมาไหมมีความเป็นไปได้นะ นะเพราะว่าไพ่อัศวินถือเหรียญเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางเป็นไพ่ของคนคนนึงมาหาคนคนนึงคนคนนึงเจอหน้าของคนคนนึงแปลว่ามาจีแปลว่าอุปถัมภ์แปลว่าช่วยเหลือ สุดไหม <laughs> นะมีพลังงานไพ่ในลักษณะเกี่ยวข้องกับการรอคอยเช่นคุณรอคอยคู่วิบากกรรมที่เป็นชาวราศีมังกรพฤษภอยู่มีความเป็นไปได้ว่าจะกลับมาเห็นไหมไพ่มาจริงๆด้วยสุดยอดเลยอะขนลุกตาม นะไพ่เป็นควีนถือถ้วยค่ะหน้าไพ่จะเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งกำลังนั่งนะขอร้องผู้หญิงคนหนึ่งจะถูกตั้งคำถามในลักษณะเช่นคุณต้องการขอให้ใครอยู่ในความสัมพันธ์มีใครขอให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์หรือมีการกลับมาในความสัมพันธ์เป็นไพ่ลักษณะของการไหว้พระการขอพรการทำบุญการบนบานศาลกล่าวการพูดอะไรใดๆกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของความรักคู่ครองหรือคนที่คุณต้องการให้กลับมาไปดูซิชาวราศีธนูในช่วงเดือนมกราธันวามกราเนี่ยคุณไปพูดอะไรในเรื่องพวกนี้เกี่ยวข้องคนเก่าๆเดิมๆนะแถมมีเปอร์เซ็นต์สูงมากถ้าเป็นกลุ่มชาวธาตุดิน ชาวธาตุน้ำมีสิทธิ์กลับมาสูงมากหกคทา แปลว่าไพ่ของการขอโอกาสแปลว่าไพ่ของการกลับมา ค่อนข้างจะฟันธงนะชาวราศีธนู ค่อนข้างขึ้นโดดเด่นชัดเจนมากเลยนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากให้แฟนเก่ากลับมานะโปรเทคดีๆเนอะ <laughs> เพราะคนจะกลับมาคนจะขอโอกาส และทำให้คุณรู้สึกไขว้เขวนะเพราะว่าไพ่ของคุณก็เริ่มจะมีคนคุยมีคนอื่น มีความไขว้เขวมาแล้วนะนะชาวราศีธนูถามคุณได้ไพ่เป็น Wheel นะคะ Wheel บอกว่าไพ่โชคชะตาและพรหมลิขิต มันมันก็มาตั้งแต่โชคชะตาตั้งแต่ใบแรกแล้วไหมสองใบแรกแล้วไหม Temperance กับ Judgment อะมันก็มีเรื่องของโชคชะตาและพรหมลิขิตไหมเพราะฉะนั้นช่วงประมาณสักย้อนๆไปนะ ประมาณธันวานะธันวามกรากุมภาถ้ามีใครกลับมาในชาวเอ่อในในความรักของชาวราศีธนูสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัว add ไลน์ pathora เก้าสิบเก้า นะ แล้วจำได้ไหมที่ปัดพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่ามันมีเรื่องของการทำบุญ มีเรื่องของแต้มบุญ เรื่องของการทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน มีเรื่องของวิบากกรรมบุญทำกรรมแต่งค่ะเราแฟนมาจ้า โอ้ขนลุกจ้ะ <laughs> พูดไปเรื่องของการไหว้พระการขอพรเนี่ยโอ้ขนลุกตามนะ ชาวราศีธนูสุดยอดเลยจริงๆนะคะ ถามว่ามีผลมาจากอดีตชาติตัดไม่ได้ขายไม่ขาดคนรักเก่ารักต่างวัยคนที่เรารู้สึกอุปถัมภ์ช่วยเหลือ คนที่ไปไปกับกับคนที่ตัดไม่ได้ขายไม่ขาดกับตัวเรามาแล้วค่ะ <laughs> เออ สุดยอดเลยนะอ่ะหกเหรียญด้วยหกเหรียญแปลว่าคุณต้องการได้รับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วคุณจะได้รับมันนะคะ และพลังงานไพ่เป็น Lover จ้า <laughs> สุดยอด ชาวราศีธนูทำบุญมาด้วยอะไรเนี่ย คนโสดจะเจอเนื้อคู่นะคะ นะเนื้อคู่มาพร้อมคนเก่าจะกลับมา ตัดสินใจดีๆนะ แนะนำว่าคนใหม่ไพ่วันนี้ค่อนข้างอิงไปที่คนใหม่ ส่วนคนเก่าจะกลับมาในความสัมพันธ์แล้วตัดสินใจได้ไม่ได้ยังไง สนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวแล้วกันเนาะ add add ไลน์ pathora เก้าสิบเก้า อารมณ์ขายของไปเลย แถมคนที่เข้ามาใหม่ในความสัมพันธ์มันดีด้วยอ่ะ มันมีพลังงานของความเป็นเนื้อคู่ศีลเสมอกันนะคะมีเขาเรียกบุญทำกรรมแต่งต่อกัน มีผลต่ออดีตชาติต่อกัน แล้วคนคนนี้ค่ะ ให้หกเหรียญด้วยแปลว่าอุปถัมภ์ช่วยเหลือ เรามีความรู้สึกสบายใจ win-win ทั้งเขา win-win ทั้งเรา ดีดีอ่ะ <laughs> ชาวราศีธนูสำหรับใครที่รอคอยในเรื่องของความรักเนื้อคู่อยู่เนื้อคู่มาแล้วนะก็สองค่ะคนเก่ากลับมาด้วย คนที่เรารอคอยก็กลับมานะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูที่สนใจดูดวงเป็นการส่วนตัว add ไลน์ pathora นะเก้าสิบเก้านะคะ คุณต้องถามแน่นอนคุณเป็นเนื้อคู่กันไหมเขากลับมาจริงหรือเปล่า เขาคิดเขารู้สึกอย่างไร เราพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหมนะคะมีผลอย่างไรในความรักของเราเป็นคู่แบบไหน เพราะบัตรบอกแล้วว่า judgment เนี่ย มันก็ขึ้นใน moment คือเป็นคนที่เป็นเนื้อคู่กันแบบศีลเสมอกันส่วนใหญ่จะตกเลขเก้านะ เช่น สามเก้า สองเก้า หนึ่งเก้า นะ การที่จะตกเลขเก้าหรือเป็นคู่ที่ศีลเสมอกันจะไม่มาผิดที่ผิดทางผิดเวลาไม่มาใน moment ของรักซ้อน ส่วน judgment ค่ะ นะ judgment คือคู่วิบากกรรมบุญธรรมกรรมแต่งมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดในเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้าไปไปกับกับรักรักเลิกเลิกนะคะตัดไม่ได้ขายไม่ขาดนะคะใน moment เป็นแบบนี้ได้เพราะฉะนั้นนะคะคุณต้องแยกระหว่าง lover กับ devil ให้ได้ก่อนนะคุณภาพความรักที่จะไปด้วยกันไม่ได้เลยก็คือเราเป็นเรากับเขาเป็นวิบากกรรมเจ้ากรรมนายเวรกัน เป็นเจ็ดดาบนะเป็นสามดาบนะคะเป็นกลุ่ม Devil High Priestess กลุ่มนี้จะเป็นรักซ้อนรักสามเศร้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และรวมถึงการเป็นวินาศกันในเรือนชะตา เราเป็นวินาศของเขาเขาเป็นวินาศของเรา นะคะเพราะฉะนั้นในตรงนี้จะประคับประคองยากหรือไปด้วยกันไม่ได้ อันนี้ต้องแนะนำว่าดูดวงเป็นการส่วนตัวนะจ๊ะ เดี๋ยวดูค่ะพลังงานไพ่ของคนรักคนรู้ใจค่ะว่าพลังงานไพ่ของคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร ไพ่เขาเป็นไพ่ของ The Emperor ค่ะ ชาวราศีเมษต่างวัยต่างชาติต่างศาสนาค่ะ พลังงานไพ่เป็นแปดเหรียญค่ะนะถอดสมการในเรื่องของความรัก เขาอาจจะเป็นคนที่เคยแอบดูคุณอยู่ เห็นคุณอยู่นะคะ แล้วก็ส่องคุณอยู่อ่ะพูดง่ายๆ เห็นคุณในโลกโซเชียลออนไลน์ แล้วอยากมาพัฒนาความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ก็ได้ อาจจะเพิ่งจะคุยกันเมื่อ coming soon นี้ใน moment คืออาจจะเห็นคุณโพสต์อะไร คุณมีปัญหาอะไร แล้วมาทักถามคุณด้วยความห่วงใย ถ้าเจอ moment ประมาณนี้นะ ชาวราศีธนูนะดูดวงส่วนตัวได้เลย <laughs> นะคะจำเรื่องราวของตัวเองด้วยนะ เวลาโพสต์คลิปไปแล้วเนี่ยจะจำไม่ได้นะ detail พูดไปว่าอะไรบ้างเพราะว่ามันมาตามไพ่ตาม sense เนาะนะคะไพ่เป็นสามถ้วยค่ะ เคมีตรงกันมากนะคะเคมีตรงกันมากนะคะ มีความเป็นไปได้ที่เกี่ยวข้องกับราชการต่างชาติ ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ แล้วก็มีความเป็นไปได้ด้วยว่าในเคมีที่เขาเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะอันนี้คือต่างวัยต่างชาติ ต่างถิ่นแดนไกลไลฟ์สไตล์เพื่อนเคมีตรงกัน อันนี้ต่างชาติ และเขาต้องการคบใน moment ของคนที่แต่งงาน World คือไพ่ของการแต่งงานมีลูกมีบุตรมั่งหมาย อืมนะคะเพราะฉะนั้นอะไรใด ๆ แล้วค่ะ เขาน่าจะเป็นคนที่พูดกับคุณใน moment คือเห็นคุณเป็นเพื่อนคุณส่องคุณ มีความเป็นห่วงเป็นใยคุณเห็นคุณมาตั้งนานแล้วนะคะแล้วอยากมาพัฒนาความสัมพันธ์ในตอนนี้เวลานี้ก็อย่างที่ปัดบอกไปค่ะนะคะคุณกำลังเจอคนดีๆ คนใหม่ๆ เข้ามาในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะทำให้คุณรู้สึกดี รู้สึกสบายใจ มีตรรกะและเหตุผล มีเรื่องของความรัก การอุปถัมภ์การช่วยเหลือ เคมีที่ตรงกัน นะนัดกันไปทำบุญ นัดกันไปกินข้าว แต่ในขณะที่คนเก่าๆก็จะกลับมาแถม คนเก่าๆกลับมาในความสัมพันธ์ในที่นี้ทำให้คุณมีความรู้สึกไขว้เขวรังเล เพราะคนเก่ากลับมาในที่นี้ก็น่าจะเป็นคนที่คุณมีความรู้สึกก็คอยอยู่อะแต่พอจะเลิกคอยมาเฉยเลยอย่างงี้นะ <laughs> ชาวราศีธนูนะนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูที่สนใจดูดวงเป็นการส่วนตัว add ไลน์ปันโหรา เก้าสิบเก้า นะจ๊ะ เดี๋ยวดูบทสรุปให้ชาวราศีธนูนิดนึงค่ะว่า ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นี้ชาวราศีธนูคะพลังงานไพ่ให้คำแนะนำอย่างไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ค่ะ พลังงานไพ่ของคุณค่ะได้ไพ่ใบล่างเป็นไพ่ของปาถ้วยค่ะ การเดินหน้าการ move on การก้าวสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมค่ะควีนถือดาบค่ะนะคะคุณอาจจะอยู่ในภาวะของความเครียดความคิดมากหรือจะต้องตัดสินใจสิบถ้วยค่ะสิบถ้วยเป็นพลังงานไพ่พระพิฆเนศเป็นพลังงานไพ่นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำชาวราศีธนู ถ้าคุณอยากไหว้พระอยากขอพรอยากทำบุญอยากนะสมหวังในเรื่องของความรักนะคะลองไหว้พระพิฆเนศดูนะแล้วสิบถ้วยเนี่ยให้ moment ในเรื่องของเขาเรียกว่าลูกเต้าครอบครัวความสมหวังการขอพรประสบความสำเร็จ ซึ่งไพ่คุณอะมาตั้งแต่ตอนต้นละที่พูดในเรื่องของการไหว้พระขอพรใช่ไหมเพราะฉะนั้นอะไรใด ๆ ก็ตามค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคนคนหนึ่งจะไม่กลับมาในความสัมพันธ์จะเป็นครอบครัวคุณไม่ได้ คุณจะต้องตัดใจจากเขา คุณจะต้องเคลียร์ในความสัมพันธ์นี้ คุณจะใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คัดกรองก็ได้นะ แต่ปัดแนะนำว่าเอาใจให้แน่ๆนะ เอาใจให้มั่นๆนะ เพราะว่าถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คัดกรองให้คนคนหนึ่งหายหรือออกไปจากความสัมพันธ์แล้ว ถ้าเข้ามาตอตอเอลเอลคุณน่ะมาส สะกิดสะกิดคุณอย่ารับเขากลับมานะเดี๋ยวโทษทุกจะเป็น double นะคะกับสองค่ะนะคะในขณะที่นะคะตัวคุณเองเนี่ยกำลังตัดสินใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใน moment ว่าเราจะเดินหน้าเราจะ move on อยากจะขอใครใหม่ๆเข้ามาเป็นคนดีๆนะคะซึ่งในตรงนี้มันก็จะมี moment ของความสมหวังของสมความปรารถนาได้นะคะและอย่างที่ปัดบอกไปค่ะว่าจะเจอในเรื่องของอย่างแปดกระทานะมันจะเป็นตั้งแต่ชาวต่างชาติรักออนไลน์นะคะคนอยู่ในการงานเดียวกันเพศเดียวกันเคมีตรงกันนะคะและพลังงานไพ่นะคะคำแนะนำใบสุดท้ายค่ะพลังงานไพ่เป็นสีคทาค่ะสีคทาคือความสำเร็จครอบครัวนะเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูในช่วงเดือนมกราคมนี้จะตัดสินใจนะคนเก่าหรือคนใหม่อยากจะไหว้พระอยากจะขอพรอยากจะเลือกใครนะ แล้วก็อยากจะเริ่มต้นใหม่มีแนวโน้มไปที่ทางค่อนข้างที่จะบวกอยู่แล้วแล้วก็ดีกับตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นไพ่วันนี้ค่ะ ชาวราศีธนูอาจจะลองไปไหว้พระขอพรดูนะคะไปลองค่อยๆคิดค่อยๆทำดูค่อยๆค่อยๆค่อยๆตัดสินใจดูหรือถ้าสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ add ไลน์ pathora เก้าสิบเก้า นะนะปัดดูดวงตามวันเดือนปีเกิดประกอบไพ่ทาโร่ค่ะไม่ผิดที่ไม่ผิดทางไม่ผิดเวลาเข้าใจดวงเขาเข้าใจดวงเรานะคะซึ่งนะคะในตรงนี้ทุกคู่สามารถไปได้ด้วยกันหมดค่ะยกเว้นว่าคุณตกเรือนวินาศของกันและกันอาจจะไปยากสักหน่อยเท่านั้นเองนะคะแล้วก็นะคะสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของ อีบุ๊กค่ะคำแปลไพ่เจ็ดสิบแปดใบสอนการดูดวงไพ่ทาโร่ราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทลองเอาไปอ่านลองไปฝึกก่อนถ้าคุณสนใจอยากจะเป็นหมอดูมืออาชีพมีความจำดีสามารถแปลไพ่ได้ sixth sense เราไปในทางนี้นะคะก็แนะนำลองเอาไปหานะ way ของตัวเอง passion ของตัวเองนะคะเริ่มต้นที่เอ่อเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง Channel อาจารย์ปัดดูดวงไพ่ทาโร่ด้วยสนับสนุนได้ตามความศรัทธาไม่มีข้อผูกมัดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะขอบคุณนะคะชาวราศีธนูทุกคนทุกท่านขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญด้วยโชคลาภวาสนาพบเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงนะคะแล้วอย่างวันนี้ไปทำบุญไปไหว้พระไปขอพรมีสิทธิ์ประสบความสำเร็จค่อนข้างที่จะสูงอะไรใดๆก็ตามชาวราศีธนูคุณ keep moment เอาไว้เลยว่าคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปเจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมเจอคนที่ใช่กว่าเดิมเจออะไรที่มันต้องก้าวสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมมันมีเรื่องของโชคชะตาเรื่องของศีลเรื่องของบุญทำกรรมแต่งนะคะทำดีได้ดีมาหาคุณแล้วเพราะฉะนั้นในตรงนี้ค่ะชาวราศีธนูใช้มันให้เป็นประโยชน์กับตัวเองเนาะพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ